ตัวทางบ้านครับผม
สวัสดีครับผมจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองครับ
วันนี้เจอกันอะไรเพชรพอใจ
ครับ
อีกรอบนะเราเคยชนะเขากี่เดือนละ2-3
ใช่
เดือนได้ไหม
ประมาณนั้น
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้น
101
44 โลครับ
44 43
43ครับ
43วันนี้44นะ44ครึ่งวันนี้นะ
ครับ
เวทนี้โอเคไหม
ก็โอเคอยู่ครับ
ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดี
ครับ
ซ้อมอยู่กับพี่นุ้ยนะกี่วันได้
ครับ 2 อาทิตย์กว่าได้
เราปั้มกับใครหลักๆในค่ายตัวใหญ่
พี่ๆในค่ายครับ
นี่ชุงนี่เชาอะไรพวกนี้หลายคนนะเราท้องก็เนี่ยนะกี่วันซ้อมมาเอา
ครับ ประมาณ16-17 วันได้ครับ
ประมาณนั้นก็คือประมาณ2-3 อาทิตย์นะเราเป็นมวยไงมวยเข่าหรือมวยฝีมือ
ครับ มือเขา
มวยเข่าคู่ต่อสู้ที่เขายังไงที่ชกมาสไตล์
ฝีมือ
เราวันนี้เราเรี่ยวแรงเราน่าจะดีกว่าเขาไหมคิดว่าพละกำลังนะเขามีอะไรบ้างไงเพชรพอใจที่ชกกันมา
ดีกว่า ครับ มีลูกเตะแล้วก็ลูกขวางหน้าครับ
เราเอาอะไรไปสู้วันนี้
เอาเขาครับ
เข่านะมัดเลยขึ้นคอเลยล็อกใช่ไหม
ครับ
ชกมวยมากี่ไฟต์นะ
100 กว่าครั้งครับ
100 กว่าครั้งเลยเหรอโอ้โหอายุเท่าไหร่เนี่ย
17ครับ
โอ้โหถือว่าเยอะนะล่าสุดผลงาน
แพ้คะแนนบิ๊กบอสครับ
ที่ไหน
ที่รังสิตครับ
ที่ไหนดีแล้วก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไง
ชนะครับ
ชนะมาแล้วก็สะดุด
ครับ
ล่าสุดสะดุดตรงนั้นร้อยเท่าไหร่100 ปอนด์หรือว่าเท่าไหร่44
44ครับ
ประมาณนี้ไปไม่ต้องคุมนี่คุมไหมคุมกี่โลได้3-4 โลได้ไหม
3 โลกว่าครับ
ก็กินอิ่มนอนหลับเป็นคนจากจังหวัด
ครับ บุรีรัมย์ครับ
ฝากไปขับเรือบุรีรัมย์เมืองมวย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
คู่แรกนะโอเคไปครับผม แนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับ เพชรพอใจวัดทุ่งทองครับ
เพชรพอใจเมื่อก่อนเรามีชื่ออื่นไหม
ไม่ครับ
ไม่มีนะวันนี้เคยเจอกับจอมโหดเขาไหม
เคยครับ
เคยเจอมากี่ครั้ง
หนึ่งครับ
เป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนมาครับ
แพ้หมดแรงแล้วแพ้ยังไงรู้แพ้โดนศอกโดน
แพ้
นานยัง
ไม่นานครับ
ที่นี่เหรอ
2-3 เดือนครับ
ที่นี่เหรอ
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
43ครับ
วันนี้44นะ
ครับ
เป็นไงไม่ช้าเดียวพอดีไหม
พอดีครับ
เราซ้อมอยู่ที่จังหวัด
101ครับ
บาทุ่งเขาหลวงนะ
ครับ
เราเวทนี้เป็นไงบ้างเวทนี้ใหญ่ไหม
พอดีครับ
ไม่เล็กไม่ใหญ่
ครับ
คุมกี่โลได้
2-3 โลครับ
กินอิ่มนอนหลับนะ
ครับ
เราชกมวยมากี่เท่าไหร่แล้ว
ประมาณ 40-50ครับ
60 40 50เราเป็นมวยไงฝีมือมวยเข่าหรือมวยหมัด
ฝีมือครับ
ฝีมือกับจอมโหดนี่เขาสไตล์ไง
เข่าครับ
เข่าประเภทเปิดเกมไหม
ครับ
เราคิดว่าเราสูงกว่าเขาไหม
เนี่ยสูง
วันนี้สูงกว่านะ
ครับ
เรี่ยวแรงวันนี้ดีกว่าเขาไหม
นี่
ดีกว่านะ
ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็ชนะมา
ที่ไหนที่
บุรีรัมย์ครับ
กี่ วันนั้นต้องชั่งไหม
ช่างครับ
ชั่งแล้วก็ก่อนในสองไฟเป็นไงบ้าง
ก็ ชก กรุงเทพครับ
ชกเทพกี่ครั้งเนี่ยตอนนี้มาที่นี่กี่ทีแล้ว
มาสอง
สองครั้งไงนะชินสนามไหมนะ
ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาเวทนี้ไม่มีปัญหาสบาย
ครับ
ผ่านฉลุย
ครับ
แรงดี
ครับ
ไม่มีตก
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากแฟนคลับอุบลเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ครับ